Gemini ผู้ช่วย เอ ไอ สุดอัจฉริยะจาก Google วันนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจความสามารถของ Gemini และดูว่าจะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อย่างไร มาดูกันว่า Gemini จะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้คุณได้ดีแค่ไหน สมมติว่าคุณกำลังวางแผนเที่ยวญี่ปุ่น แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน แค่พิมพ์ถาม Gemini แบบนี้ วางแผนทริปเที่ยวญี่ปุ่น ห้า วันงบ สามหมื่น บาทเดินทางคนเดียว แล้วดูสิ Gemini ก็จะช่วยแนะนำแผนเที่ยวพร้อมรายละเอียดให้คุณได้ทันที หรือบางทีคุณมีบทความยาวๆที่ต้องอ่าน แต่ไม่มีเวลาทั้งหมด ไม่ต้องกังวลเลย แค่คุณนำบทความนั้น มาวางใน Gemini แล้วบอกเขาว่า สรุปบทความนี้ให้เหลือ สาม บรรทัด เพียงไม่กี่วินาที Gemini ก็จะย่อยข้อมูลทั้งหมด และสรุปใจความสำคัญให้คุณได้อย่างกระชับ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยใช่ไหม และถ้าคุณอยากรู้เนื้อหาของวิดีโอ YouTube ยาวๆ แต่ไม่อยากดูทั้งหมด แค่วางลิงก์ให้ Gemini ช่วยสรุปให้ได้เลย Gemini จะช่วยสรุปประเด็นสำคัญให้คุณเข้าใจได้ในเวลาไม่กี่วินาที และที่สำคัญ Gemini ยังช่วยสรุปข้อมูลจากแบบสอบถาม Google Form ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ หรือเชิงคุณภาพ Gemini ก็สามารถช่วยวิเคราะห์และสรุปผลให้คุณได้อย่างรวดเร็วทำให้คุณประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลย เห็นไหมว่า Gemini มีประโยชน์รอบด้านจริง ๆ สิ่งสำคัญคือการถามให้ชัดเจน และให้รายละเอียดมากพอ เท่านี้ Gemini ก็จะตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการสรุปการสร้างสรรค์ หรือการค้นคว้าข้อมูล Gemini พร้อมเป็นผู้ช่วยของคุณเสมอ ลองเข้ามาเริ่มต้นใช้งาน Gemini ได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจมินาย ดอท กูเกิล ดอท คอม หรือเข้าผ่าน Google App กองวิทยาบริการขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ